สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ก็มารีวิวนะครับ ชุดพร้อมสำเร็จไปติดตั้งใช้งานเอง อันนี้จะส่งไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับของพี่อำนาจชาวไทยนะครับผม ชุดนี้ก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 3,300 วัตต์ ตัวนี้จะสตาร์ทมอเตอร์ได้นะครับ มันมีแรง peak นั่นเองของยี่ห้อก็ Sun E อันนี้PV ก็คือ MPPT 80 แอมป์นะครับ ตัวนี้ต่อแผงอนุกรมเริ่มทำงานที่ 120 โวลต์จนถึง 450 โวลต์ เป็น high volt hybrid นะครับ สามารถตั้งต่ำตัดได้ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างครับที่พี่อำนาจสั่งไป ก็คือมีหน้าที่แค่ซื้อแผงมาต่อใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนอันไหนถ้าพี่อำนาจไม่เข้าใจพี่อำนาจสามารถวิดีโอคอลกับผมได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ช่าง แต่ว่าทำที่มันใช้งานได้ก็แล้วกัน เอาแบบโหมดประหยัดไฟฟ้า เพราะว่าค่าไฟก็แพงเหลือเกิน มาดูอันดับแรกก่อน อันนี้ผมตั้งขาตั้งกล้องไว้นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมอธิบายแบบคร่าวๆ ตัวนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ MCCB ขนาด 125 แอมป์นะครับ ที่ต่อจากอินเวอร์เตอร์ไปเข้าแบต ก็ส่วนสายอันนี้นะครับเป็นซิลิโคนเบอร์ 35 ทนความร้อนสูง สายซิลิโคนให้สังเกตก็คือมันจะอ่อนตัวได้นะครับ มันจะไม่เหมือนพวกสายแบตที่แข็งๆนะ ก็คือวัตถุข้างในมันต่างกันก็แล้วกัน ตัวนี้ก็ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ต่อหัวของเบรกเกอร์อย่างนี้นะครับผมบวกลบนะ อันนี้สายบนเข้าอินเวอร์เตอร์ ส่วนอันนี้จากสายตรงนี้นะครับ อันนี้นะลงไปที่แบตนะครับผม เอาคร่าวๆนะ อันนี้จะยาวประมาณอันนี้1เมตร สายด้านล่างข้างบนยาว 30 เซน มีไปให้พร้อมครบชุดนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้จะไม่มีสายแบตมาให้ อันนี้ผมเข้าหางปลาอะไรเรียบร้อยแล้ว หางปลาเข้าแบบไฮดรอลิกนะครับ ไม่ได้เอามาค้อนมาตีนะ ไฮดรอลิกย้ำนะครับผม ไป 1 ชุดละ อันนี้ชุดแบตกับชุดอินเวอร์เตอร์ แบตก็คือเป็น NMC ขนาด 114 แอมป์ยี่ห้อ CATL นะครับ CATL ก็เป็นตัวนี้ เดี๋ยวน่าจะมองเห็นไหม อันนี้คือขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกก็คือให้ดูสาย Active Balance เป็นสีแดง ส่วนขั้วลบก็ไปดูสาย Active Balance สีดำนะครับผม ต่อให้ถูกขั้วนะครับ อย่าผิดขั้วนะครับ ถ้าผิดขั้วปัญหาเกิดก็คือ MOSFET อาจไหม้ได้ เป็นกันทุกรุ่นนะครับ ต้องระวัง ส่วน Active Balance ก็จะมีกล่องอะคริลิกไว้ให้นะครับ จะมีกาวสองหน้าพี่ลอกออก ลอกตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับมันก็จะโชว์ไฟแดงตลอดเวลาก็คือ Active Balance รุ่นนี้จะมีไฟแดงสถานะโชว์ตลอดเวลาแต่ถ้าไฟแดงไม่ขึ้นก็แสดงว่า Active Balance เสียนะครับผมอันนี้ผม test ไปให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดขั้วไปให้ จิ้งจกไม่น่ายาวขนาดนี้นะเอาหางกับพาดดีได้มั้งแต่ว่าพาดแบบนี้ก็ไม่โดนแล้วเพราะเป็นใยสับปะรดใยสับปะรดจะทนความร้อนสูงนะครับผม อ่ะเรื่องแบตตัวนี้ก็ รอบชาร์จอยู่ที่ประมาณ 3,000 รอบก็ราวๆนะครับประมาณ 5-7 ปีสบายๆแต่มันอยู่ที่เราใช้งานด้วยถ้าดึง DOD ไม่เกิน 70% นะก็คือ ให้ชาร์จเต็มที่ 28 ตัดที่ 24 โวลต์นะครับผม อ่ะเรื่องแบตไปละ แบตมือหนึ่งนะครับไม่ใช่มือสอง อ่ะต่อไปวิธีการต่อจาก แผงลงมา อ่ะอันนี้สายสั้นๆนะครับสั้นๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็คือให้เป็นแบบนี้ อันนี้เบรกเกอร์ DC นะครับ เบรกเกอร์ DC ก็คือต่อจากแผงลงมาเข้าบวกลบ พอเสร็จแล้ว เราก็ใส่ surge กันฟ้า กันฟ้าผ่านั่นเองแต่ถ้าพี่ไม่สาบานพี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ <laughs> แต่ไม่สาบานมั่นใจแต่ถ้าใส่กันเหนียวก็ได้ก็ตามใจนะแต่มีไปให้แล้ว ก็คือมันจะเข้าบวกนะครับ บวกลบเข้ากันอย่างนี้นะครับ มันก็จะขนานสายแผงลงมาอย่างนี้ บวกเข้าบวกนะครับ แล้วก็ ลบเข้าลบอย่างนี้นะครับผม อันนี้ผมเข้าหางปลาไปให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือพวกสายพวกอะไรต้องเข้าหางปลานะครับเพราะว่าสาย PV มันเป็นสายฝอยสายฝอยถ้าไม่เข้าหางปลาในอากาศเย็นมันก็จะหดตัวมันทำให้เบรกเกอร์อาร์คได้นะครับเกิดการไฟไหม้นั่นเอง อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยว่าหางปลาต้องเข้านะครับส่วนตัวนี้เป็น Sino timer นะครับป้องกันการโหลดเกิน แล้วเดี๋ยวผมสอนการตั้งค่าพี่ไปอีกทีหนึ่งเวลาพี่ติดตั้งแล้วเดี๋ยวผมบอกวิธีการตั้งค่านะครับผม Sino timer ตัวนี้ 40 แอมป์ 40 แอมป์ AC นะครับแต่ถ้าเป็นสัก 3,000 วัตต์ตั้งอยู่ที่ประมาณ 13 แอมป์นะครับ 13 แอมป์ AC ตัวนี้เป็น Wi-Fi ก็โหลดใช้กับมือถือดูผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาแอปกันอีกทีหนึ่งผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันไอแอปเนี่ย เคยใช้แต่แอป <laughs> แอปยังไม่เคย ส่วนสายดินพี่ก็หาสายดินต่อเสียบเส้นเดียวนะครับลงดินไปเลยต่อกาวลงดินไป ที่บ้านผมนี่ก็ใช้หาเศษเหล็กนะครับทำเสาอากาศต่อลงดินไปนะครับเวลาที่ฟ้ามันลงตัวเนี้ยเบรกเกอร์ไอตัวเนี้ยมันจะ เนี่ยเขาเรียกกันฟ้าผ่า เขียวๆโชว์นี้คือยังไม่ผ่านการใช้งานแต่ถ้ามันผ่าลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์แดงเลยคือต้องเปลี่ยน ป้องกันการฟ้าลงนะครับฟ้าลงแล้วเครื่องพัง ก็ประมาณนี้ครับส่วน อันนี้ รางปีกนกก็คือพี่ไปใส่อย่างนี้นะครับในรางปีกนก แล้วยึดแค่กำแพง นี่อย่างนี้นะดังกึ๊บ เหมือนเหล้าขาวเลยดังกึ๊บ <laughs> อันนี้พี่ก็เสียบไว้อย่างนี้นะ ยึดกำแพงน็อต2ตัวก็อยู่ละ เพราะว่าไม่ต้องใส่ตู้มันก็จะได้ไม่ร้อนด้วยเพราะเป็นบ้านเราเอง ส่วนสาย PV นะครับสาย PV มีดำแดง พี่ก็เอาแผงไปต่ออนุกรมกันตัวนี้เริ่มทำงานที่120โวลต์จนถึง450โวลต์ก็คือต่อ4แผงอนุกรมนะครับ แต่พี่ใส่ไป6แผงเลยพี่จะ run แอร์ได้แบบสบายๆแล้วก็ run แอร์ได้แล้วก็มีไฟไว้ใช้กลางคืนคือมันชาร์จลงแบตส่วนการตั้งค่าตัวนี้นะครับตัวของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาตั้งค่าชาร์จได้แบตพี่114แอมป์พี่ชาร์จแค่30แอมป์พอที่เหลือให้มันบายพาสไปใช้ไฟช่วงของกลางวันเลยแบตทำงานไม่หนักตัวนี้บายพาสแบบ 100% อย่างที่ผมทำรีวิวไม่โดยที่ไม่ต่อแบตมันก็จ่ายไฟเป็น AC เหมือนไฟบ้านเด๊ะๆเพราะว่าเป็นคลื่น Pure Sine Wave ถ้าเป็นพวก Modify คือพัดลมมันจะหอนเลยสังเกตเลยคือว่า Pure Sine กับ Modify มันต่างกัน Modify คลื่นจะหยาบกว่า แต่ถ้าเป็น Pure Sine Wave คือละเอียดเหมือนไฟบ้านเลย ส่วนอันนี้ก็สายลบ ก็ไปเข้าที่เบเกอร์ DC ลบนะครับส่วนบวกก็ไปเข้าฝั่งบวก แล้วก็มันจะมีสาย ที่ต่อจาก นี่ ต่อจากอันนี้นะครับ ต่อจากเบเกอร์ตัวนี้ เบเกอร์ DC แล้วพี่ก็ไปเข้าไอ้ตัวนู้น นะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ครับมารีวิวให้ดูเล่นๆก่อน ส่วนอันไหนไม่เข้าใจพี่วิดีโอคอลกับผมนะ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวพาไปดูข้างเครื่องกัน ข้างเครื่องเป็นภาษาอังกฤษนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะว่าผมจบแค่ป.6 เข้าที่มืดอีกแล้ว แล้วผมก็ยกของไม่ได้ด้วยตอนนี้ ขยับคือเคลื่อนได้อย่างเดียว อ่ะให้ดูนะครับ เนี่ย120จนถึง450โวลต์ MPPT 80 แอมป์นะครับผม nameplate นะ โอ้ยมือสั่นมือสั่นต้องใส่หิวเหล้า <laughs> อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อน ของพี่อำนาจ ครบชุดแล้วนะครับผม ส่วนใคร จะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์ไว้บ้านกับผมก็ที่เบอร์โทร 0956267259 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กนะครับ NON 2659 NON 2659 อันนี้คือชุดพร้อมแบตด้วยพร้อมสายแบตด้วยสาย PV อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับส่วนแผงพี่ก็ไปซื้อแผงมาต่อเองได้เลยคือใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนไหนไม่เข้าใจก็เดี๋ยววิดีโอคอลกัน โอเคนะครับวันนี้ก็ไปก่อนยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สวัสดีครับ